ร็อกเกอร์รุ่นใหญ่ตอบชัด หย่าหรือไม่หย่า หลังภรรยายื่นคำขาด สิบห้า สิงหาคมนี้ ก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวว่าคู่รักร็อกเกอร์รุ่นใหญ่ เสก โลโซ และภรรยากานต์ วิภากร เตรียมเซ็นใบหย่ากันวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้ หากฝ่ายชายไม่สามารถพาลูกๆกลับมาบ้านได้ เกี่ยวกับเรื่องนี้ล่าสุด เสก โลโซ ได้ควงกานต์ วิภากรและลูกสาวน้องลอนดอน เข้าวัดทำบุญวันเกิดอายุครบ สี่สิบแปด ปี พร้อมถวายภัตตาหารเพลพระภิกษุสามเณรทั้งอาราม หนึ่งร้อยสิบเอ็ด รูป ที่วัดอรุณราชวราราม ช่วงเที่ยงได้จัดโรงทาน พร้อมแจกข้าวสารอาหารแห้งให้กับชาวบ้าน ทั้งนี้เสก โลโซ ได้เปิดใจให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า วันเกิดปีนี้ก็ขอให้เรื่องสุขภาพแข็งแรง เพราะป่วยโรคซึมเศร้าและไบโพล่ามาหลายปี ส่วนกระแสข่าวหย่า เสก โลโซยืนยันว่าไม่ยอมหย่า เพราะหย่ามาหลายรอบแล้ว ขี้เกียจจดทะเบียนใหม่ และอยากให้ลูกๆ น้องเสือและน้องกวาง กลับบ้านมาพร้อมหน้า เพราะหลังมีปัญหากับคุณแม่ ก็พากันออกจากบ้านไปเกือบ แปด เดือนแล้ว มีการติดต่อพูดคุยกันบ้างเล็กน้อย เขาปลอดภัยดี และมีความสุขดี ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com